ในเรื่องของความหล่อเนาะแบบเท่
ครับ
แล้วก็ถามว่า feeling วันนี้ได้ลองในบ่อโคลนแบบหนักๆ บอกเลยครับว่ามันสลัดโคลนได้ค่อนข้างดี สามารถเดินทางผ่านร่องโคลนได้ค่อนข้างดีอะ เบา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 ต้นไม้เบาเบาเบาพี่ปอนเบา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 
ตัวดอกเนี่ยเป็น2ชั้น ดอกมีความลึกก็จริงนะครับ แต่มีแบ่งชั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้หินเข้าไปอยู่ตามร่อง
ต้องบอกว่าตัวนี้ผมใช้แข่ง 25 ชั่วโมง ซึ่งระยะเวลาในการวิ่งนี่รถมันไม่ได้หยุดเลย ยางก็ยังแบบยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
แล้วความเกาะตั้งแต่แรก
ก็ยังขับได้จุดเดิมเบรกจุดเดิม
ครับ สวัสดีครับผม M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามากับ the gang ของเรานะครับเราพาเพื่อนๆเนี่ยมา test ยางตัวหนึ่งเป็นยางที่หลายๆคนเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นยาง GT Radial นะครับตอนนี้เราอยู่กับปอนร้านกระมวลการยางนะครับเบนซ์ชกพอยต์นะครับแล้วก็พี่เบียร์ใบหยกไม่ใช่นะครับพี่เบียร์เลดบอยนะครับเราอยู่กันครบเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปพูดถึงในเรื่องของยาง GT กันไปคุยกันว่ายาง GT เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยาง GT มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเขาจะมี test ด้วยกันทั้งหมด4ตัวนะครับแต่จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนึงก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปคุยกับผู้บริหารก่อนไปรู้จักกับยาง GT กันก่อนดีกว่าว่ายาง GT เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้จักยาง GT ให้เยอะมากขึ้นนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปคุยกับผู้บริหารกันไป
สวัสดีครับ ผมบิ๊กครับภาสกรรัตนาดีกุลครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเจนไทยกรุ๊ปจำกัดครับผม
ครับ
ผู้แทนนำเข้า GT Radial ในประเทศไทยครับผม
หลายๆคนคงอยากรู้ครับพี่
ครับ
แบรนด์ GT Radial นะครับมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับพี่
จริงๆ แบรนด์ GT Radial เนี่ยก็มีมาเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในตลาดเมืองไทยเนี่ยเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเลย ซึ่งตอนที่เราเข้ามาตอนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในยุคนั้นเนี่ยตอนนี้ไปถามคนที่มีอายุ 40 กว่าขึ้นไป 50 ก็จะรู้จักแบรนด์
รู้จัก
GT Radial ไปอย่างดี
ครับ
นะครับ แต่ด้วยความยาวนานเนี่ยแล้วก็การทำตลาดเนี่ยจริง ๆ แล้วเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ ต่างประเทศทั่วโลกก็ยังเป็นแบรนด์ชั้นนำและเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของแต่ละประเทศอยู่อย่างเช่นยุโรปแล้วก็อเมริกา
ในไทยเหมือนมีช่วงขาดช่วงไป
ใช่ครับ
ขาดช่วงในการทำการตลาด
ถูกต้องครับ
นะครับแต่วันนี้กลับมาแล้ว
ครับผม ตอนนี้เรียกว่าภายใต้คอนเซ็ปต์ของเราในวันนี้ก็คือ The Ultimate Comeback ครับผมจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ตอนนี้ประเภทของยางที่เรามีอยู่มีประเภทไหนบ้างครับ
โอ้เรียกว่ามีเกือบครบเลยครับ ตั้งแต่ ยางรถเก๋ง Eco Car ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเป็น sport sedan รถ PPV SUV High Terrain All Terrain จนถึง Mud Terrain
อย่างยางก็จะมีหลากหลายประเภทถูกไหมครับ อย่างเช่นราคาหรือคุณภาพ performance ต่างๆ
ครับ
นะครับ เราไปทางไหนครับพี่
จริงๆ แบรนด์ของเราถ้าเทียบในระดับ International เนี่ยเราก็ถือว่าติดกับ tier 1แล้วกันครับผม
เหมือนแบบ B บวก
ประมาณ B บวกเลยครับ
ก็คืออยู่กลุ่มตลาดบนอยู่แล้ว
ใช่ครับ อย่างที่วันนี้ลูกค้ามา test ก็จะเห็นได้ว่าคุณภาพของเราเนี่ยก็ใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกได้เลยครับ
วันนี้วัตถุประสงค์ที่เราให้ลูกค้ามา test เนี่ยอยากให้ลูกค้าได้รู้ว่ายางเราเป็นยังไง เพราะบางคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัส
ถ้าเราจะพูดออกมาสื่อสารมาการสื่อสารที่ดีที่สุดก็คือการสัมผัสแล้วก็ได้มาทดลองครับผม
ให้ลอง วันนี้ยางที่เอามา test ทั้งหมดครับมีตัวไหนบ้างครับพี่
ครับ ฐานของตัว Off Road นะครับก็จะเป็นตัว Severo MT Pro ตัวใหม่ของเรา ซึ่งเปิดตัวทั่วโลกไปเมื่อไม่นานนี้เอง แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวดอกยาง AT หรือว่า All Terrain ของเราชื่อว่าดอก Severo AT Pro แล้วก็ในฐานของ Cornering เนี่ยก็จะได้สัมผัสกับยางตัวสมรรถนะสูงของเราก็คือตัว Sport Active 2 ซึ่งเป็นยาง Ultra High Performance รองรับสมรรถนะสูงเลยนะครับเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกได้
ครับ
และก็ตัว Time Attack ที่จะมาให้สนุกการแข่งขันกัน ก็เป็นในรุ่นของ SX2 ทุกๆจะพอทราบอยู่แล้ว SX2 เนี่ยเป็นถอดเทคโนโลยีจาก SXR จากสนามแข่งเนี่ยมาเป็น Street Use ครับ
SXR เนี่ยจริงๆเป็นยาง Competition ใช้สำหรับการแข่งขันอย่างเดียว
ใช่เลยครับ อย่างล่าสุดก็ 25 hour ครับที่บุรีรัมย์ก็วิ่งตลอด 25 ชั่วโมง SXR ของเราก็ถือว่าทำเวลาได้ดีแล้วก็ทนทานครับเข้าโค้งยึดเกาะได้ดีนักแข่งก็ต่างชื่นชมครับ
ครับ เท่ากับ SX2 เนี่ยถอดเขาเรียกว่า performance ของตัวนั้นลงมา
เรียกว่าถอดเทคโนโลยีจาก
ครับ
SXR นะครับ สมรรถนะของมันเนี่ยมาไว้เป็น Street Use ที่เราสามารถขับขี่บนท้องถนนทั่วไปได้ แล้วก็สามารถสร้างความเร้าใจในสมรรถนะของการขับขี่ได้ด้วยครับ
เรื่องของไซส์ตัว SX2 มีไซส์อะไรบ้างครับพี่
มีหลายไซส์ครับ ตั้งแต่ขอบ 15 นะครับ ขอบ 17แล้วก็ขอบ
ครับ
18 ค่อนข้างที่จะครบ range ครับผม
ครบเลยส่วนในเรื่องของสายลุยก็ไป AT MT
ใช่แล้วครับ
มีให้เลือกทั้งคู่
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ได้รู้จักนะครับว่า GT Radial นะครับความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าวันนี้มีเปิดตัวรุ่นไหนบ้างจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้
ยังมีอีกหลายรุ่นครับที่นำมาโชว์ไม่หมดในวันนี้ครับผม
ครับแล้วสมมุติถ้าเกิดใครสนใจครับอยากที่จะติดตามรายละเอียดหรือเข้าไปดูว่ายางเรามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างเราติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับที่เพจ GT Radial Thailand นะครับ search ได้เลยครับ ก็จะสามารถติดตามได้และสำหรับตัวแทนร้านค้าจำหน่ายที่อยากจะเป็นตัวแทนกับเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกัน
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเอ็ม
งานนี้ครับเขามีพันธมิตรมาด้วยนะครับก็จะมีช่วงล่างนะครับก็คือลูกหมากตอง3นะครับมีผลิตภัณฑ์ไว้ นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของผ้าเบรกนะครับแล้วก็ตัวเบรกเน็กเตอร์มาด้วยนะครับก็มีเบรกให้เลือกหลากหลายมีตั้งแต่รถแข่งยันรถบ้านยันรถซิ่งหลังถนนอะไรต่างๆมีหมดตัวคาลิปเปอร์ก็มีนะครับก็มีมาครบเลยวันนี้นอกเหนือจากเรามา test ยางแล้วสินค้าต่างๆเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่อยู่ในประเภทของกลุ่มรถแข่งหรือว่ารถการใช้งานอยู่แล้วเป็น service ดูแลรถอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่ารู้จักยาง GT ก็ต้องรู้จักแบรนด์ทุกแบรนด์ที่มาวันนี้
ผมอยากให้เดินที่รอบต่ำนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ช้า ผมให้ใช้รอบคันเร่งที่ต่ำที่สุดนั่นหมายความว่าลองดูครับเมื่อรถไปถึงเนิน
ก็ดูความนุ่มนวลนะครับว่ายางของเราเนี่ยให้ความนุ่มนวลมากน้อยเพียงใดนะครับ
เสียงเป็นไงครับพี่เอ็ม
ไม่มีครับ วิ่งช้ามากไม่ได้ยินเลย
นี่ก็วิ่งช้าอยู่เลย เรียบจัดเลยคอนกรีต เงียบนะ เพราะรถเงียบ แต่เรายังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแต่ในความเร็วต่ำเราก็ยัง ไม่ได้ยินเสียงยางเลยค่อนข้างเงียบนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะรอให้เขาไปแล้วเดี๋ยวจะลองชูดให้ดูความเร็วหน่อยว่ามันจะมีเสียงไหม
เดี๋ยวเราเปิดกระจกฟังเสียงยางเลยครับชูใช้ความเร็วหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ไป
โอ้ยยางเงียบ
เงียบ
เงียบจริง
เป็นไงพี่เอ็ม
เงียบเงียบ
เงียบครับเหมือนยางเหมือน ไม่เหมือนยาง AT ป่ะ
เหมือนยาง HT นะ
เออเหมือนยางธรรมดา
เปิดกระจกฟังเสียงเลยนะ
พวงมาลัยจะมีอาการตอบสนอง
ระวังฟาดต้นไผ่นะครับข้างหลังอะ
ฟาดมาตั้งแต่ไอ้นั่นแล้ว
โอ้ยถ้าวิ่งปอนขับวันเนี้ยหักครับมา
ดีกระเด็นมาโดนที่ตัว body ของรถเรา
เบาเบาเบา เฮ้ยบนทาง
เฮ้ยดีวันนี้ดี
ดีนะ
นี่ดีเลย
คือสัมผัสแรกที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องของเสียงเนาะรู้สึกได้ว่าเงียบลองชูดด้วยอัตราเร่งที่สูงเนาะก็ไม่ได้เจอปัญหาว่าเสียงดังเนาะครับ
เปรียบเทียบในราคาที่เขาทำออกมาเนี่ยกับคุณภาพแบบนี้ก็จ่ายได้ไม่ผิดหวังเอางี้ดีกว่า
ไปครับนี่ครับทางฝุ่นนะครับผมไปเลยครับอัตราเร่งแบบกดสุดคันเร่งใช่ไหมครับ
สุดเลยสุดแล้วเนี่ย
สุดสุดเบาเบา
เบาเบาต้นไม้
เบาเบาเบาพี่บอลเบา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 
เฮ้ยเฮ้ยปอน
เป็นไงครับการเกาะของยาง
หน้าเหวอแล้วพี่ นี่เอ็มซิงเกาะประตูแน่นแล้ว
เป็นไงครับยางเกาะดีไหมครับ
เยี่ยมครับสุดยอด Test เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับยางเซวิโลนะครับ AT Pro นะครับตัว AT Pro เนี่ยก็คือเป็นดอก AT เลยนะครับอย่างที่เขาบอกเลยตั้งแต่ทีแรกเลยก็คือยางตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความเงียบนะครับแล้วก็เงียบจริงๆดูดอกแล้วที่สำคัญเลยให้ดูตามร่องๆนะ หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มีเข้าเลยนะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยปกติถ้าเป็นยาง AT ที่เป็นดอกลึกๆเนี่ยมันจะมีเสียงหินดีดตามขอบบันไดอะไรอย่างนี้แต่ยางตัวนี้มีการออกแบบให้ตัวหินเนี่ยไม่เข้าไปอยู่ในร่องสังเกตตัวดอกเนี่ยเป็น2ชั้นดอกมีความลึกก็จริงนะครับแต่มีแบ่งชั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้หินเข้าไปอยู่ตามร่องแต่ก็ยังมีร่องรีดน้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงนี่คือเงียบจริงๆเส้นเนี่ยบากๆเนี่ยคือบากเพื่อให้เก็บเรื่องของเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่หน้าตาตัวดอกยางเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบโหดจนแบบดุดันไว้สำหรับเข้าลุยจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ที่รู้ๆเนี่ยในเส้นทางแบบนี้นะครับที่เป็นดินนะครับยังสามารถที่จะเกาะแล้วก็ยังตะกุยได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกได้นะครับก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับในทางที่เป็นทางลูกรังเนี่ยอาการของช่วงล่างนะครับเก็บค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตัวยางเนี่ยมีการซับแรงได้ดีมากและตัวยางนะครับสามารถเลือกใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอาตัวฝั่งที่เป็นเห็นลายตัวหนังสือสีขาวแบบนี้ออกนะครับหรือจะเป็นฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสีดำนะครับชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะครับสับฝั่งได้2ฝั่งเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยเห็นเขาว่าราคาไม่แรงมากนะสามารถไปสอบถามได้ตามร้านตัวแทนได้เลยสำหรับตัวนี้แนะนำเลยใครชอบความนุ่มความเงียบนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลย ตอนนี้เราอยู่ในยาง ที่เรียกว่ายาง MT Pro นะครับชื่อเต็มเขาเนี่ยก็คือ Savilo นะครับ MT Pro ชื่อจะคล้ายๆกันกับอีกตัวหนึ่งที่เราไป test มาตัว AT นะครับส่วนอันนี้เนี่ยดอกเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นยาง MT หรือว่ายาง mud terrain นั่นเองเน้นในเรื่องของการตะกรุยนะครับการปีนป่ายตะกี้เนี่ยเราเจอเป็นร่องเนินสลับคือยางจะต้องมีความเกาะพอสมควรแต่ถ้าสมมติดินเป็นดินซุยอ่ะมันก็จะฟรีแหละแต่ถ้าดินตรงนั้นเนี่ยมันแข็งพอนะครับตัวยางเนี่ยก็จะปั่นได้สบายๆตรงนี้ข้างหน้าก็คือเป็นเนินชันเลยนะครับ ความชันของเนินเดี๋ยวดูอาการพวกผมแล้วกันมันบอกจากกล้องยากมากความชันของพวกผมเนี่ย พอขึ้นปุ๊บตอนนี้คือเราแทบจะมองไม่เห็นข้างบนแล้วครับถือว่าชันพอสมควรไม่มีอาการฟรีใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ผมใช้แค่ 4 high นะครับไม่ได้ใช้เป็น 4 low จริงๆแล้วอ่ะเขาจะให้เราใช้ 4 low แบบเดินเบาแหละ แต่เรามองว่า 4 low เนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าเหมือนค่อยๆเดินเบาอ่ะมันก็ค่อยๆไปอยากรู้ว่าพอเรามี traction หรือว่ามีแรงส่งหน่อยเนี่ยมันจะฟรีไหมนะครับก็ไม่มีความฟรี ไปได้ แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ เราเห็นดอกเป็นดอก MT เนาะจริงๆอ่ะในท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นคนใช้ MT น้อย เพราะคนจะกลัวในเรื่องของความกระด้าง จะมีความแข็งหรือเปล่า ในเรื่องของเสียงเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายาง MT เองเนี่ยมันไม่ได้เงียบกริบแน่นอน แต่ในเรื่องของความนุ่มนวลความกระด้างเนี่ยผมจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางที่เป็นลูกรังนะครับ ถือว่ามันไม่ได้ขึ้นตัวรถมาก อันนี้เป็น Ford Ranger ตัวเก่านะ ก็ถือว่าโอเคเนี่ยตอนนี้เราวิ่งบนทางลูกรังความเร็วสัก 50-60 เนี่ยมันก็ลงตามหลุมตามอะไรแต่ไม่ได้กระแทกนะครับ ไม่ได้ขึ้นตัวรถมากมาย พวงมาลัยนุ่มๆ ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่แบบว่าลุยบ่อย แต่ก็อยากใช้ยางเส้นเดียวเนี่ยในชีวิตประจำวันด้วยใน on-road ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ AT ตอนลุยเนี่ยก็ลุยไม่พอ แต่ถ้าเกิดจะใช้เป็นตัว MT เลยก็กลัวในเรื่องของเสียงในเรื่องของความนุ่มนวลอะไรเงี้ย แต่ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์หน้าตาเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นยางตะขาบอ่ะ มันก็เป็นหน้าตาของยาง MT ยังมีความรีดน้ำได้ แต่การทดสอบวันนี้เนี่ยก็คือเราไม่ได้ทดสอบบน on-road นะ เราทดสอบก็คือที่เป็นเส้นทางออฟโรดล้วนๆนะ เรื่อง on-road เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่าเสียงขนาดไหนอะไรยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตะกี้ก็ ลงโคลนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเราไม่ได้ชูดส่งอะที่แรกเราก็ตั้งใจจะชูดแต่ทีนี้เราก็ลืมไปว่าเอ้ยถ้าชูดยังไงก็ขึ้นได้ ก็เลย ส่งไปนิดนึงแล้วก็ไปเบรกเบรกเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นดีกว่านะครับ เราใช้เป็น 4 high เหมือนเดิมไม่ได้ใช้เป็น 4 low นะครับ ก็ ขึ้นได้เลย มันเป็นน้ำด้วยแล้วก็มีโคลนด้วยจริงๆตรงนั้นนะคิดว่าจะลื่นอาจจะต้อง2ครั้ง3ครั้งไหมไม่คิดว่าครั้งเดียวจะได้ครับ แล้วก็ทุกคันน่ะ ตอนนี้เรามาพร้อมกันก็คือมีเบนซ์มีพี่เบียร์มีปอนนะครับ test ในตัวยาง MT Pro นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไปได้ง่าย ๆ คือเอาจริงๆอ่ะหน้าตายางอ่ะ ถ้าเกิดใครอยากที่เอาทรงดุอ่ะหน้าตายางได้เลยในทรงดุตอนนี้เรามาทางถนนเรียบ เดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่า ขออนุญาตเปิดกระจกดีกว่า ฟังกันเอาเองแล้วกัน ว่ามีเสียงยางไหม มีแต่เสียงดินที่กระเด็นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะ มีเสียงแตะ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 นี่น่าจะมีหินเข้าไปติดอยู่ในร่องยาง แต่เสียงวู้ของยางเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วด้วยแหละ จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวยางตัวนี้เนี่ยมันต้องดูกันตอนวิ่งเร็วสักประมาณ 90 ขึ้น 100 ขึ้น แต่ไม่ต้องซีเรียสนี่คือยาง MT เขาบอกตั้งแต่ทีแรกแล้ว นี่ให้ผมให้ดูคันหน้านู่นดีกว่า ตอนนี้คันหน้าออกนอกเส้นทางไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าอันนี้เป็นลานของเกษตรกรเขาเราไม่ได้แบบว่าลงมาปั่นอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเราลงไปคุยกับพี่เบียร์นะครับ แล้วก็เบนซ์กันดีกว่านะครับ ว่ายาง MT Pro นะครับ feeling ที่เราไป test มาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไปตอนนี้เราอยู่กันกับพี่เบียร์เลดบอยครับ พี่เบียร์ขับ Isuzu D-Max
ใช่
ตัว 2020
ใช่
feeling เป็นไงบ้างยางตัวนี้
มันเกาะดีนะ เพราะว่าทางนี้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะที่เราลุยมาเมื่อกี้แล้วมันก็ทำได้ดีอ่ะจังหวะจิกตะกุยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีในระดับแบบ
ครับ
MT แต่ว่าทีเกี้ที่วิ่งมาแบบมีโอกาสลองทางดำอ่ะ
ครับ
เออมันก็ยังแบบเสียงไม่ดังขนาดนั้นนะถ้ามันวิ่งแล้วมันแบบมันเงียบอะผมว่าน่าสนใจเพราะลุกเขาได้ละ
เนาะ มันดูทรงดีเลยนะเนี่ยพอใส่กับล้อปุ๊บนี่สังเกตความดุดันมีความดิบเถื่อนล่องยางมัดยางดูสวย
ดิบเถื่อน อืม
ตรงเนี้ยตัวจิกตะกุยเลย สังเกตมันสลัดดินออกหมด จะเหลือโคลนแค่เฉพาะตรงกลางๆ อันเนี้ยบ่งบอกถึงว่ายางทำงานได้ดีเต็มที่คือมันสลัดโคลนออก แล้วมันพร้อมที่จะตะกุยต่อไป แต่ถ้าเราลุยไม่เยอะมันก็จะมีตัว AT Pro ที่ตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าใครต้องการลุยจัดลุยสมมติลุยสัก
ใช่ อืม
70%
อืม
ใช้ตัวนี้ถ้างั้นเดี๋ยวไปถามเบนซ์อีกคนนึง จริงๆเบนซ์เองเนี่ยก็ขับทั้งยาง AT แล้วก็ MT
ครับผม
นะครับ เป็นยังไงบ้างพอได้ขับยาง MT ตัวนี้
First Impression กับเจ้ายาง Cefiro
ครับ
MT Pro ก็คือเรื่องของความหล่อความดุดัน
อันนี้คือเห็นปุ๊บชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบลายมัน
ก็คือในเรื่องของความหล่อเนาะแบบเท่
ครับ
แล้วก็ถามว่า feeling วันนี้ได้ลองในบ่อโคลนแบบหนักๆ บอกเลยครับว่ามันสลัดโคลนได้ค่อนข้างดี สามารถเดินทางผ่านร่องโคลนได้ค่อนข้างดีอะ
อันนี้เหมาะกับคนใช้รถประเภทไหน
ก็สายออฟโรดจริงๆสำหรับคนที่ชอบลุยจริงๆ
ครับ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงพูดอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้ก็3คน3เสียง ผมว่าใน feeling น่าจะเป็นแบบทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดอะคือลุคมันคือมันสวย
ใช่เหมือนที่ผมบอกว่าหน้าตามันค่อนข้างแบบ
แสดงว่าพวกคุณอ่ะ
ผมว่าไม่สนอย่างอื่น
คือจริงๆพวกคุณอ่ะดูทุกอย่างที่ภายนอกก่อน
ใช่
ถูกไหมคือถ้าสวยก่อนโอเค
ได้ สวยก่อนสวยต้องมาก่อน
อ้าวมันเป็นเหตุผลแรกในการตัดสินใจโธ่
ใช่ใช่ไม่สวยแล้วแบบคือเสียงมันเป็นเรื่องหลังแล้วคนแต่งรถอะนะ
อ๋อ
ใช่
มันต้องลุกมันต้องได้ก่อนแล้วราคามันได้ไง
เอาเรื่องหน้าตาดีไซน์พี่รู้สึกไง
ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็น first impression เพราะผมอะตัวผมเองอะจะไม่ได้เลือกของจากความสวยก่อน ผมจะเลือกของจาก performance ด้วย
นี่เป็นไงเป็นไง
นี่ <laughs> ดูดีป่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับไปเดี๋ยวไปสถานีต่อไป ตอนนี้เขามาตามแล้วไปโอเคครับ
โอเคครับไปครับ
นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ slalom นะครับแล้วก็เป็นการ challenge เพราะว่ามีเวลาด้วยใช้ยางเป็นตัว SX2 นะครับซึ่งยางตัวนี้ตั้งแต่ที่แรกที่พี่เขาบอกมาเนี่ยก็คือเป็นยางที่ไว้สำหรับขับสนุกสนุกนะครับใช้กับรถสนามหรือว่าใครที่ต้องการความหนึบนะครับยางตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยตะกี้เราลงไป test มาเรียบร้อยนะครับเวลาเนี่ยของผมได้อยู่ที่ 26.3 นะครับประเด็นเลยคืออะไรรู้ป่ะมันจะต้องหักพวงมาลัยเร็วๆมีอันนึงที่ม้วนรอบกรวยยางไม่มีเสียงโอ๊กอาร์กเลยยางคือเกาะได้ดีมากนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับยาง soft นะครับสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งจริงๆแล้วอยากที่จะได้ยางเป็นพวกประเภทยาง soft นะครับเกาะถนนใช้วิ่งหลังถนนได้หรือว่ารถคันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้ไว้สำหรับแข่งขันอย่าง gymkhana ได้ ยางตัวนี้ตอบโจทย์เลยง่ายๆเลยยางตัวนี้คือยางซิ่งนะครับใครสนใจยางตัวนี้ก็มีตั้งแต่ขอบ 15 ไปจนถึงขอบ 18 นะครับก็เป็น XS2 เขาเป็นรุ่นน้องของตัว SXR นะครับก็คือยางที่มาจากสนามเลยนะครับในรถแข่ง Endurance นะครับแข่งรายการต่างๆเขาจะใช้ตัว SXR นะครับสังเกตข้างนอกคือฝนกำลังตกอยู่นะครับก็ถือว่ายางตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว GT Radial ครับ
ขวา ซ้ายมองซ้าย ตรงขึ้นไปมองซ้ายเข้าเกตเข้าเกต
ซ้ายหักซ้ายหักหักอีกตรงเหยียบ
โอเคเกตซ้ายอีกตัว ยิงตรงมาเดียวตรงตรงมา หาไพลอน3ตัววนซ้ายครับ1รอบ
ไปอีกหักเลย ไป
26.30ครับ 26.30
ไวสุด
ตะกี้เราได้ทดสอบในรถคันเดียวกันนะครับก็คือยาง SX2
ใช่ครับ
นะครับ feeling เป็นยังไงบ้างปอน
ผมว่าหนึบนะคือตอนที่เราวิ่งอ่ะฝนเพิ่งลงเม็ด
ครับ
หน่อยๆ แล้วจังหวะที่เราเลี้ยวหรือเราวนไพลอนมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้แถออกไปขนาดนั้นอ่ะ
เสียงก็ไม่ได้ดังไม่ได้โอ๊กอาร์กอะไรมากมาย
ใช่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 ผมอาจจะชอบ GT ตรงคุณภาพกับราคาที่ต้องจ่ายอ่ะ
ครับที่ร้านนากมลก็มีขายอยู่แล้ว
สมเหตุสมผล มีขายอยู่ครับ
แสดงว่าเราได้สัมผัสตัวยางตัวนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกไม่ว่าคือตั้งแต่ยางดอกบ้านๆเลยดอกละเอียดปกติรุ่น
ครับ
Ecotech เขาอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆสถานีตะกี้ที่เราทดสอบกันไปอ่ะมันจะลักษณะเหมือนเขาเรียกการแข่งขันก็เป็น gymkhana
จิมคาน่านิดๆ
ทีเนี้ยการแข่งขันเนี้ยมันจะเน้นที่เรื่องของตัวยางแหละ
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้ายางไม่เกาะเราเลี้ยวเร็วไม่ได้
ใช่
มันก็จะอาจจะ under over อะไรอย่างเงี้ยอย่างตะเกียบมันจะมีรอบ
under ไป
pylon อะ
ใช่ครับ
ที่เป็นการหมุนนะถ้าเกิดตรงนั้นอ่ะมันเข้าไม่ได้มันก็จะบานไปเรื่อยๆเสียเวลาด้วย
ใช่มันก็จะบานออก ถูกต้อง
นะครับแล้วก็บางทีชนกรวยก็โดนตัดเวลา
ใช่
แต่อย่างฝีมืออย่างผมที่มันอ่อนหัดเนี่ยก็ยังขับได้แบบสบายๆ
เฮ้ยมันโอเคเลยมันโอเคจริงๆนะครับ
ใช่ยางช่วยได้นะจริงๆอ่ะช่วยในเรื่องของการ control รถบางทีบางคนเนี่ยขับรถแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยทำไม ขับแล้วมัน over ขับแล้วมันไม่โอเค
ครับ
ลองเปลี่ยนยางดีๆสักชุดดูมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ใช่ฝีมือเรานี่หว่ามันที่ตัวยางนี่หว่า
ใช่ ต้องบอกว่า SX2 เนี่ยมันอารมณ์กึ่ง soft แล้วมันจะไม่ใช่ดอกบ้าน อาจจะเหมาะสำหรับ คนที่ชอบต้องการแบบซิ่งหน่อยๆ
เพราะมันจะเกาะมากมากกว่าที่เราคิดนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าเริ่มต้นอาจจะขับแล้วอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเกาะมากมายขนาดไหนเพราะเราไม่ได้ขับเร็วเราไม่ได้เข้าโค้งในความเร็วสูงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รู้สึกนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการความเร็วสูงแล้วใช้สมรรถนะของตัวยางจริงตัวนั้นตอบโจทย์เลยอย่าง
ประมาณนั้น ใช่ครับ ถูก ใช่ ใช่
ข้างหลังของเราเนี่ยก็คือจะเป็น SXR
SXR
ที่เขาบอกว่าแข่ง Endurance 25 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็คือใช้ตัวนี้แล้ว SXR เนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่เป็นยางเล็กก็คือไซส์ขอบ 15 แล้วก็จะมีเนี่ยอย่างนี้ในรถ
ตัวนี้ ข้อ15
drift
ใหญ่ๆใช่
นะครับขอบ 18 นะครับขอบ 19 เขาก็จะมี
ต้องบอกว่าตัวนี้ผมใช้แข่ง 25 ชั่วโมง ใช่ป่ะที่เราเพิ่งผ่านกันมา
ใช้ตัวนี้เลย ครับ
ซึ่งระยะเวลาในการวิ่งนี่รถมันไม่ได้หยุดเลย
ครับ
12 ชั่วโมงอะไรเงี้ยยางก็ยังแบบยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
แล้วความเกาะตั้งแต่แรกจนถึง 12 ชั่วโมง
ผมว่าก็ยังขับได้จุดเดิมเบรกจุดเดิม
ครับ
เข้าความเร็วเหมือนเดิม คือแน่นอนว่ามันอาจจะมีในการเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ายางจะหมดหรืออะไรบางทีมันเราอาจจะปีนเป็กที่สูง
ครับ อาจจะมีการกระแทก
เกิด ถูกต้องประมาณนั้น
นะครับยางเกิดการเสียหายก็อาจจะต้องเปลี่ยนก่อนเพื่อไม่ให้มันไปแตกหรือไปมีปัญหา
safe <laughs> ใช่ใช่
แล้วเสียเวลาอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
นะครับนอกเหนือจากได้รู้คุยกับปอนในเรื่องของตัว SX2 แล้วพอดีปอนได้ขับ XSR มาด้วยก็ได้
SXR ใช่
feeling ตรงนั้นไปด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับปอน
ใช่ ขอบคุณครับ
นะครับนี่ก็ได้สอบถามนักแข่งจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ได้รู้แล้วว่า feeling เป็นไงใครที่สนใจยางซิ่งตัว SX2 ครับตอบโจทย์มาก
ต้องลอง
และนี่ครับก็เป็นยางอีกหนึ่งตัวครับที่เรามาทดสอบกันเป็นยางสปอร์ตครับอันนี้เป็นยาง Sport Active 2 นะครับเป็นตัว EV ด้วยเราให้เบนซ์กับพี่เบียร์นะครับไปเป็นคนทดสอบกันเดี๋ยวเราไป สอบถามความรู้สึกของพี่เบียร์กันดีกว่าว่าไปนั่งมาแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ผมลองขับโดยพีชสุบรรณ
จากที่สาดมาเต็มๆนะ
เขา คันเร่งร้อยตลอดเอาความรู้สึกจริงๆนะ
ครับ
ด้วยรถ กับด้วยยางมันเอาอยู่ เมื่อกี้เห็นว่าเขากดเต็มตลอดเมื่อกี้นักแข่งนะครับขับโดยพี่บีด้วยนะมันอยู่ในเลนตลอดแล้วเขากดคันเร่งแบบตลอดเวลา
เพราะถ้ารถ high performance ขนาดนี้อันนี้ที่เรานั่งก็คือจะเป็น330 340นะครับซึ่ง performance ของรถมันก็เต็มที่อยู่แล้ว
ใช่
ถ้ายางมันสไลด์ก็คือจบ
คุณอย่าเพิ่งถามมากนะตอนนี้ผมเมาโค้งมาก
เมาโค้งเหรอ
โอ้โหคุณต้องลองนะพี่บีไป
ไอ้ตะเกียขอถามอีกนิดนึงสลาลอมตรงนี้
มันก็สะบัดมันก็เอาอยู่เขาก็ทำของเขาได้เขาเข้ามาเร็วมากนะ
เร็วมากก็คือเอาง่ายๆผมยืนกันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
จากที่แรกถ่ายอยู่ต้องหลบอะเสียว
เราอยู่ในรถรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมันเอาอยู่
อ๋อแต่เวียนหัวเพราะมันโยกเยอะถูกไหม
ใช่โอ้โหต้องเนี่ยปวดแขนนะ
แล้วนั่งข้างหลังด้วยแล้วอีกมือนึงถือไม้ออกไปข้างนอกด้วยเห็นตอนหลังเก็บไม้แล้วไม่ไหว
ใช่ ไม่ไหว
ก็อันนี้ก็คือเป็นบททดสอบของตัวยางตัวนี้นะครับ Sport Active 2 จริงๆมันคือยางสปอร์ต
ใช่
High Performance
เห็นเขาบอกมันจะแยกกันถ้า
ใช่
EV จะมีโลโก้ EV
อันนี้มีโลโก้ EV อ๋ มีแยกด้วยเหรอ
ใช่แยกกัน
ก็คือเวลาไปซื้อก็อาจจะต้องดูหน่อยว่าจะใช้แบบไหนแต่จริงๆผมว่าก็ใช้เป็นตัวเดียวกันก็ดีนะเพราะถ้าเป็นตัว EV ก็น่าจะได้เรื่องของความเงียบ
ถูก
นะครับก็อันนี้ test มาแล้ว
คุณเดมยังไม่ลองใช่ไหม
ผมไม่ลองเพราะผมเห็นพวกคุณไปแล้วคือรถแรงๆนี้ผมนั่งบ่อยแล้ว
ไปลองรถไฟฟ้าสิ
นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับตัวยางที่เป็นยางสปอร์ตเนาะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ จุดเด่นของยาง GT Radial นะครับเราย้ำมันตั้งแต่ตัวแรกที่เราไป test เลย ราคาจับต้องได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับยางที่หลายๆ คนเคยใช้มาแล้วนะครับลองหารุ่นที่เทียบกันได้เนาะคือผมบอกไปจะเชื่อไม่เชื่อนี้แล้วแต่
ถูก
แต่สิ่งที่จะทำให้ทุกคนเชื่อได้ก็คือต้องไปลองเอง
ถูก
นะครับก็ใครสนใจยาง GT Radial ครับอายุที่เขาอยู่ในประเทศไทยกับระดับโลกมาก็ 30-40 ปีนะครับก็หลายๆคนก็มีความมั่นใจไปแล้วนะครับใครอยากที่จะลองนะครับก็สามารถไปที่ตัวแทนจำหน่ายของยาง GT Radial ได้ทั่วประเทศเลยทุกสาขา
ผมว่านี่ก็ได้ลองฟัง feedback จากคนที่เคยใช้ เพราะผมว่านั่นแหละจะเป็นสิ่งที่บอกได้อย่างดี คือบางทียางจะดีในช่วงแรก
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆ 40,000 50,000 โลแล้วจะเป็นยังไง
ครับ
อันนี้ต้องลองถาม feedback จากคนที่ใช้ดู
ที่พี่เบียร์พูดมีเหตุผลนะครับแล้วก็ยางตัวนี้ไม่ใช่ยางเพิ่งเปิดตัวใหม่มันก็จะมี feedback ของคนที่ใช้มาแล้วแน่นอน
ถูก
นะครับก็สามารถไปสอบถามเพื่อนฝูงที่เคยใช้มาเรียบร้อยแล้วได้ส่วนในเรื่องของ performance ทั้ง4ตัวที่เรา test ผมบอกเลย ไม่เป็นสองรองใครนะครับโอเคถ้างั้นสำหรับใครสนใจยาง GT Radial ครับไปที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับหรือนะครับเข้าไปติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ของยาง GT Radial ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ เต็มที่แล้วอ่ะเรามาทั้งวันแล้วอ่ะ <laughs> เหนื่อยแล้วพี่เบียร์ก็
หิวแล้ว
น่าจะเริ่มดีขึ้นตอนนี้เริ่มหายเวียนหัวแล้ว
เดี๋ยวจะไปปีน รถลูกชิ้นทอดแล้วครับ
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
อีกเบรก ยังไม่ถึง โอ้โห
สาวไว
ไม่เร็วครับเวลาดีเวลาดี